สวัสดีค่ะ ผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคาร กลับมาพบกับแม่มดน้อยอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปของเดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2566 ของผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารในเรื่องทั่วๆไป แม่มดน้อยจะเน้นการอ่านพลังงานจากไพ่เป็นหลักการดูดวงเป็นการดูดวงโดยรวมโดยทั่วไป แม่มดน้อยอยากให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังเยอะๆ เราดูดวงเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตแต่เหนือสิ่งอื่นใดทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องตั้งอยู่บนเหตุ แล้วก็ผลของความเป็นจริงเยอะๆ อย่าให้หัวใจลวงคำทำนาย แล้วก็อย่าให้คำทำนายลวงหัวใจ สำหรับดวงชะตาชีวิตนะคะของผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมเดือนนี้แม่มดน้อยเห็นสัญญาณที่ดีแล้วนะคะ หลายสิ่งหลายๆอย่างจะขับเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วปัญหาแล้วก็อุปสรรคนะคะ ที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่าชีวิตมันติดขัดเหลือเกินนะคะ มีแต่ความยุ่งยากลำบากใจ สิ่งเหล่านี้จะเบาบางลงเยอะนะคะ ไพ่5เหรียญ ไพ่4ดาบ แล้วก็ไพ่หมายเลข18 ในช่วงหลายๆเดือนที่ผ่านมา ผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารหลายๆคนของแม่มดน้อยนะคะ เผชิญอยู่กับปัญหาหนักๆในชีวิต 5 เหรียญหมายถึงปัญหาในเรื่องของการเงิน รวมถึงในเรื่องของภาระหนี้สิน ถ้าเป็นในเรื่องของการค้าการขายก็ไม่ค่อยจะมีผลกำไรเท่าที่ควรนะคะ ไพ่4ดาบเนี่ยบางคนไปเจอในเรื่องของปัญหาสุขภาพ แล้วก็ปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ส่วนไพ่หมายเลข 18 นะคะ หมายถึงการต่อสู้ดิ้นรนนะคะ ต่ออุปสรรค เอาละนะคะ ไม่ว่าผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารจะไปเจอเรื่องราวใดๆมานะคะ แต่ในช่วงเดือนนี้แม่มดน้อยมองเห็นไพ่เดอะสตาร์ขึ้นมา ตราบใดที่เรายังมีชีวิตนะคะ ตราบนั้นไม่สิ้นหวังอย่างแน่นอน ชีวิตของผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารยังไม่อับจนหนทางหรอกนะคะ ไพ่ The Magician ขึ้นมาสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ กับตัวเรานั้นล้วนแล้วแต่นะคะไม่ใช่สิ่งที่บังเอิญทุกสิ่งทุกอย่างได้ถูกกำหนดเอาไว้หมดแล้วโดยกฎของจักรวาลอาจจะเป็นเพราะว่านะคะวิบากกรรมเก่าเคราะห์กรรมเก่าทำให้ชีวิตของเรานั้นนะคะจะต้องเผชิญอยู่กับปัญหานะคะแล้วก็อุปสรรคในชีวิตของคนเรานะคะก็มีทั้งขาขึ้นแล้วก็ขาลงในจังหวะขาลงในชีวิตนะคะก็มีไว้ให้เรานั้นชดใช้วิบากกรรมเก่านะคะ จักรวาลนะคะจะสอนให้เราเข้มแข็งประสบการณ์นะคะความลำบากที่เราผ่านมานั้นจะหล่อหลอมให้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารของแม่มดน้อยเป็นคนที่แข็งแกร่งเมื่อวิบากกรรมเก่าเบาบางลงนะคะจักรวาลก็จะโอบอุ้มผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารนะคะไปสู่สิ่งใหม่ๆในชีวิตไพ่เดอะสตาร์เป็นตัวแทนของความหวังความสุขความร่มเย็นเป็นสุขนะคะอนาคตของผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารเนี่ยนะคะรอเราอยู่ดังนั้นนะคะถ้าใครที่บอกว่าไปต่อไม่ไหวแล้วนะคะ อย่าเพิ่งท้อเนี่ยไพ่ใบนี้จะต้องไปต่อให้ไหวนะคะเพราะความสุขนั้นรอเราอยู่อีกไม่ไกลอีกไม่กี่ก้าวในชีวิตของเรานี่แหละนะคะเพื่อนๆจะมีโอกาสได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในชีวิตไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนะคะได้งานใหม่นะคะอาจจะมีโชคลาภทางด้านของการเงินเข้ามา นะคะได้พบสังคมใหม่เพื่อนใหม่แม้กระทั่งพบรักครั้งใหม่ด้วยเดือนนี้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารจะมีโอกาสได้โชคลาภจากคนที่เป็นผู้หญิงนะคะคนคนนี้อาจจะเข้ามาในรูปแบบของกัลยาณมิตรที่ดีก็ได้นะคะเข้ามาให้คำปรึกษาให้คำแนะนำหรือว่าหยิบยื่นโอกาสเสนอความช่วยเหลือบางสิ่งบางอย่างให้กับเพื่อนๆแต่ถ้านะคะเพื่อนๆเป็นผู้ชายแล้วมีเจ้านายที่เป็นผู้หญิงหรือว่าจะต้องพบปะนะคะกับลูกค้านะคะ ที่เป็นผู้หญิงเนี่ยไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่ดวงนารีอุปถัมภ์นะเราจะได้รับการช่วยเหลือนะคะสนับสนุนที่ดีจากคนที่เป็นผู้หญิงนั่นเองแต่ถ้าเพื่อนๆที่เป็นผู้หญิงก็ไม่ต้องน้อยใจเพราะไพ่ใบนี้นะถ้าใครที่เป็นคนโสดหมายถึงการได้พบเจอเนื้อคู่อุปถัมภ์นะคะแล้วคนคนนี้เป็นคนที่ดีจะเข้ามาช่วยเหลือเกื้อหนุนทำให้นะคะชีวิตของเรานะคะมีความสุขสบายมากขึ้นดวงใครจะได้เป็นคุณหญิงคุณนายก็ไพ่ใบนี้แหละแต่ถ้าเพื่อนๆใช้ชีวิตครอบครัวหมายถึงเรามีโอกาสนะคะได้บุตรแล้วก็ตั้งครรภ์นั่นเองแต่แม่มดน้อยมองว่าถ้าเป็นในเรื่องของการงานนะหลายๆคนอาจจะนะคะเริ่มกิจการนะคะในช่วงเดือนนี้น่ะบางคนอาจจะหยิบจับอาชีพนะคะที่เหมือนกับเราไม่คุ้นเคยเราไม่ถนัดแต่พอได้ทำดูแล้วนะคะกลับถูกโฉลกแล้วทำให้เรานั้นสร้างเนื้อสร้างตัวปลดหนี้ปลดสินได้เลยนะคะแต่ในเรื่องของการลงทุนน่ะถ้าเป็นไปได้นะคะแม่มดน้อยอยากจะให้เป็นในช่วงปลายปลายเดือนนะคะเป็นต้นไปน่าจะดีกว่าหลีกเลี่ยงนะคะประมาณในช่วงต้นต้นเดือนปลายปลายเดือนน่าจะเหมาะสมกว่าเพราะในช่วงต้นเดือนเนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความล่าช้ารวมถึงในเรื่องของการติดขัดเล็กๆน้อยๆอยู่บ้างนะคะ การค้าขายนะอาหารการกินเครื่องดื่มความสวยความงามนะคะแม่มดน้อยมองว่าจะโดดเด่นมากในช่วงเดือนนี้รวมถึงเรื่องของอสังหาริมทรัพย์สิ่งปลูกสร้างนะคะรวมถึงการเกษตรแล้วก็ในเรื่องของเลือกสวนไร่นารวมถึงในเรื่องของเกี่ยวข้องกับทางด้านเรื่องของการสื่อสารการใช้คำพูดนะคะจะโดดเด่นแล้วก็มีความสำเร็จมากๆเลยข้อสังเกตของไพ่ The Magician หมายถึงบางครั้งสิ่งที่เราอยากจะได้สิ่งที่เราปรารถนานะคะเรากลับไม่ได้แต่สิ่งที่เราได้นั้นอาจจะเป็นสิ่งที่เราไม่เคยคาดคิดไม่เคยคาดหวังเอาไว้เลยก็ได้ไพ่ The Magician นะจักรวาลนะคะจะมอบโอกาสให้กับผู้ที่เกิดนะคะอยู่ในวันอังคารให้เรามีโอกาสได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในชีวิตนะคะ เพื่อนๆอาจจะได้พบเพื่อนใหม่สังคมใหม่ก็ได้นะไพ่ใบนี้ขึ้นมาแต่ถ้านะคะเพื่อนๆไปสมัครงานเอาไว้เนี่ยงานที่เราได้เนี่ยอาจจะเป็นสายอาชีพที่เราไม่คุ้นเคยไม่ถนัดนะคะแต่อยากให้เปิดใจลองทำดูก่อนนะคะไม่แน่ว่างานที่เราคิดว่าเราทำไม่ได้ไม่ถนัดงานนี้อาจจะนำมาซึ่งโอกาสที่ดีๆในชีวิตรวมถึงรายได้ที่ดีให้กับผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารด้วยนะคะในเรื่องของการเงินนะคะในช่วงเดือนนี้มีกินมีใช้ไม่ขาดมือนะคะแต่รายจ่ายน่ะค่อนข้างที่จะเยอะเนี่ย5เหรียญขึ้นมาเนี่ยนะคะระมัดระวังในเรื่องของนะคะข้าวของที่มันฟุ่มเฟือยมากจนเกินไป5เหรียญขึ้นมาถ้าใคร ที่สามารถหลีกเลี่ยงนะคะในเรื่องของการออกหน้าแทนคนอื่นการค้ำประกันการให้คนอื่นหยิบยืมเงินได้ถ้าสามารถเลี่ยงได้จะเป็นการดีเพราะลักษณะของไพ่5เหรียญหมายถึงนะคะสิ่งที่เราให้ไปนั้นเราอาจจะไม่ได้นะคะคืนมาก็ได้อาจจะเป็นหนี้ศูนย์นะไพ่ใบนี้ ถ้าเป็นในเรื่องของโชคลาภแม่มดน้อยมองว่านะคะมีโชคลาภนะคะทางด้านเรื่องของการเงินเข้ามาทั้งทางด้านเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงจะได้โชคลาภจากคนที่เป็นผู้หญิงนะคะส่วนคนที่ทำการค้าการขายการค้าการขายก็จะดีขึ้นนะคะทำเงินได้มากขึ้นมีผลกำไรนะคะมากขึ้นกว่าเดิมแต่รายจ่ายก็จะออกไปเยอะเช่นเดียวกันก็จะต้องวางแผนในเรื่องของนะคะการเงิน ให้ดีเลยแหละนะคะในเรื่องของปัญหาสุขภาพนะคะในช่วงเดือนนี้เรามัดระวังในเรื่องของกระดูกนะคะออฟฟิศซินโดรมนะคะเกี่ยวข้องกับทางด้านของเส้นเอ็นกล้ามเนื้อนะคะในเรื่องของข้อเข่านะคะรวมถึงในเรื่องของมีดบาดนะคะอุบัติเหตุที่สามารถเกิดขึ้นเล็กๆน้อยๆส่วนมากแล้วไพ่สี่ดาบจะหมายถึงโรคกระดูกถ้าอย่างเบาสุดก็เกี่ยวข้องกับทางด้านของ โรคฟันนี่แหละนะคะการเรียนการศึกษานะคะมีความสำเร็จที่ดีแต่จะต้องอาศัยในเรื่องของความพยายามให้มากการเดินทางไม่มีอะไรที่น่ากังวลนะคะแต่ก็ไม่ควรที่จะประมาทในการดำเนินชีวิตถ้าผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารพอมีเวลาแม่มดน้อยอยากจะแนะนำให้เพื่อนสร้างบุญสร้างกุศลนะคะไพ่สี่ดาบขึ้นมาเนี่ยนะคะถ้ามีเวลาอยากจะให้นะคะร่วมนะคะอุทิศส่วน เขาเรียกว่าอะไรล่ะไปที่มูลนิธินะคะ ร่วมบริจาคนะคะผ้าขาวห่อศพหรือว่านะคะร่วมบริจาคปัจจัยนะคะซื้อโลงศพให้กับศพที่ไร้ญาติก็ได้นะคะรวมถึงอาจจะปล่อยปลาปล่อยสัตว์ก็ได้แต่ถ้าไม่มีเวลาจริงๆนะคะการสร้างบุญสร้างกุศลโดยง่ายที่สุดก็คือการเจริญภาวนานะคะการหมั่นเจริญภาวนานี่แหละนะคะเป็นการสร้างนะคะบุญสร้างกุศลอย่างหนึ่งนะคะแล้วก็เป็นการสร้างบุญสร้างกุศลที่ดีด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรเทวดาคุ้มครองคนในครอบครัวเจ้าที่เจ้าทางสัมมาอาชีพนะคะรวมถึงตัวของเราเองด้วยสรรพสัตว์ทั้งหลายด้วยนะคะบุญกุศลนั้นจะหนุนนำค้ำชูดวงชะตาชีวิตของผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารให้ประสบพบเจอแต่กับสิ่งที่ดีงามในชีวิต ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวแม่มดน้อยขออนุญาตเริ่มต้นนะคะที่คนที่มีครอบครัวก่อนเลยนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะคนในครอบครัวแล้วก็เครือญาติจะมีอิทธิพลต่อตัวเราค่อนข้างมากนะคะโดยเฉพาะนะคะคนที่เป็นผู้หญิงนะคะในช่วงเดือนนี้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารมีโอกาสได้โชคลาภนะคะจากคนที่เป็นผู้หญิงรวมถึงนะคะคนที่เป็นผู้หญิงในครอบครัวของเราด้วยนะคะในช่วงที่ผ่านมานะคะคำว่าครอบครัวเนี่ยไม่ค่อยจะราบรื่นสักเท่าไหร่มักจะมีปัญหามีในเรื่องของความไม่เข้าใจกันบ่อยรวมถึงในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่เช่นเดียวกันนะคะหลายๆคนเนี่ยนะคะมีคู่ครองก็เหมือนกับมีคู่กัดนะคะเจอกันทีไรนะคะพูดคุยกันทีไรก็ทะเลาะกันทุกทีนะคะมีในเรื่องของการเอาชนะกันประชดประชันกันเหมือนกับคิดกันไปคนละทางเข้าใจกันไปคนละอย่างแต่ความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้นะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะมีการยืดหยุ่น ให้กันมากขึ้นนะคะประนีประนอมให้กันมากขึ้นและที่สำคัญจะเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นด้วยที่มีปัญหาที่ทะเลาะกันนะคะก็จะได้เคลียร์ใจกันทำความเข้าใจกันใหม่ แต่ถ้าใครนะคะที่มีปัญหาแยกๆกันอยู่กับคู่ครองมีคู่ครองนะคะที่นะคะทำตัวนอกลู่นอกทางสร้างปัญหาในความสัมพันธ์มาก่อนไพ่ Give Your Relationship a Chance ขึ้นมา Magician ขึ้นมาเนี่ยนะคะไม่น่าจะเกินปลายเดือนเนี่ยเราอาจจะได้รับการติดต่อกลับมาจากเขาหรือเธอคนนั้นนะคะที่มีปัญหาที่ทะเลาะกันก็จะได้ปรับความเข้าใจกันแต่ก็ต้องอยู่ที่ตัวเราแล้วแหละว่าเราจะยังให้โอกาสเขาหรือเปล่า ใครที่ทำธุรกิจร่วมกันกับคนในครอบครัวนะคะธุรกิจเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ การค้าการขายที่ทำร่วมกันกับคนในครอบครัวมีความสำเร็จมีผลกำไรค่อนข้างมากนะคะแต่ถ้านะคะใครที่กำลังรอคอยที่จะเป็นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไพ่ Ace of Cups กับไพ่ The Empress ขึ้นมาเนี่ยนะคะเพื่อนๆมีโอกาสนะคะได้รับข่าวดีที่รอคอยนะคะไพ่2ใบนี้หมายถึงการได้บุตรการตั้งครรภ์แล้วที่สำคัญนะคะบุตรที่เกิดในช่วงเดือนนี้จะเป็นอภิชาตบุตรด้วยนะคะคือบุตรที่ส่งเสริมให้ดวงชะตาคุณพ่อคุณแม่นั้นทำมาหากินเจริญรุ่งเรือง สำหรับคนที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์นะคะแนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้นะคะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารจะมีโชคในเรื่องของความรักเราจะเป็นผู้คุมเกมในเรื่องของความรักและก็เหนือสิ่งอื่นใดเราจะเป็นผู้กำหนดเส้นทางเดินความรักของเราเองนะคะไพ่ The Magician ขึ้นมาเนี่ยจักรวาลบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตเรานั้นล้วนแล้วแต่ได้ถูกกำหนดเอาไว้หมดแล้วโดยกฎของจักรวาลนะคะไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยบังเอิญไม่ว่าใครก็ตามนะคะที่อยู่ในชีวิตเราหรือว่าใครก็ตามที่ต้องเดินออกจากชีวิตเราไปใครก็ตามนะคะที่เกิดมาเพื่อเราถูกสร้างมาเพื่อเรานะคะย่อมอยู่กับเราแต่ถ้านะคะอะไรก็ตามที่ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อเราแล้วทุกสิ่งทุกอย่างย่อมเกิดการเปลี่ยนแปลงไปเป็นธรรมดาไพ่สี่ดาบ5เหรียญแล้วก็ไพ่ Separation ขึ้นมานะคะแต่ในช่วงที่ผ่านมาแม่มดน้อยมองว่าความสัมพันธ์ของผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่มีปัญหากันบ่อยนะคะทะเลาะกันบ่อยไพ่สี่ดาบนะหมายถึงปัญหาในความสัมพันธ์ Separation หมายถึงการพลัดพรากห่างๆกันไปนะคะคู่รักบางคู่เนี่ยอาจจะมีการเว้นระยะห่างพักความสัมพันธ์เอาไว้ชั่วคราวส่วนไพ่5เหรียญนะคะเป็นความรักที่ค่อนข้างที่จะแห้งแล้งเหมือนในความสัมพันธ์มันไม่ค่อยจะสมดุลกันสักเท่าไหร่อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ทุ่มเทให้กับอีกฝ่ายหนึ่งมากจนเกินไป5เหรียญเนี่ยถ้าเป็นการค้าการขายก็หมายถึงการขาดทุนนะคะแต่ถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์หมายถึงนะคะสิ่งที่ทุ่มเทไปนั้นนะคะกับสิ่งที่เราได้รับตอบแทนกลับมานั้นน่ะมันไม่สมดุลกันเลยนะคะสิ่งที่เราได้รับกลับมานะมันอาจจะน้อยมากจนเกินไปนะคะในช่วงที่ผ่านมาหลายๆคนมีความรู้สึกนะคะว่าความสัมพันธ์น่ะเป็นอะไรที่เราไม่สามารถจัดการแล้วก็ควบคุมได้แต่ในช่วงเดือนนี้นะคะผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารจะสามารถรับมือกับความสัมพันธ์ที่มีปัญหา ได้ดีมากขึ้นด้วยนะคะที่มีปัญหากันที่ทะเลาะกันนะคะถ้าเขาหรือเธอคนนั้นนะคะเป็นคนที่จักรวาลกำหนดมาเพื่อเราแล้วแม่มดน้อยมองเห็นไพ่ Give Your Relationship a Chance เนี่ยขึ้นมานะแม่มดน้อยมองว่าเราจะมีโอกาสได้รับการติดต่อกลับมานะคะจากเขาหรือเธอคนนั้นนะคะเพราะ อะไรก็ตามนะคะที่เป็นของเราท้ายที่สุดแล้วก็ย่อมเดินกลับมาสู่ชีวิตของเราอยู่ดีดังนั้นถ้าใครที่มีปัญหานะคะที่ทุกข์ใจเพราะความรักในเดือนนี้นะคะอยากจะให้ทำตัวสวยๆหล่อๆนะคะสบายๆชิลๆไว้ก่อนนะคะรอสัญญาณจากจักรวาลดีกว่านะคะถ้าเขาหรือเธอคนนั้นน่ะนะคะเป็นคู่ของเราแล้วนะคะไม่น่าจะเกินปลายเดือนนี้แหละจะได้รับการติดต่อกลับมาจากเขาหรือเธอคนที่เรารอคอยนะคะไพ่หมายเลข18ขึ้นมาแต่สิ่งที่ผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารจะต้องให้ความระมัดระวังให้มากก็คือในเรื่องของการใช้คำพูดที่ทำร้ายจิตใจซึ่งกันและกันการประชดประชันกันนะคะ ไพ่ฮันนีมูนนะคะไพ่4คาถาขึ้นมาเนี่ยแม่มดน้อยมองว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการออกเดทนะคะเป็นเดือนที่คู่รักจะได้ใช้เวลานะคะอยู่ร่วมกันมากขึ้นนะคะกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นมากกว่าเดิมนะคะอาจจะมีคู่รักบางคู่ที่กำลังวางแผนนะคะเดินทางไปท่องเที่ยวนะคะด้วยกันนะคะทำกิจกรรมร่วมกันมากขึ้นนะคะแต่ดูโดยภาพรวมแล้วความสัมพันธ์ของผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารนั้นนะคะเป็นไปในทิศทางที่ดีมากกว่าหลายๆเดือนที่ผ่านมา สำหรับคนโสดนะคะมีสัญญาณที่ดีในเรื่องของความรักเข้ามาแล้วนะคะใครที่เป็นโสดแล้วก็รอมานานแล้วรอจนถอดใจนะคะแม่มดน้อยมองว่าความรักจะวิ่งชนโดยที่เราไม่ได้ทันตั้งตัวด้วยนะคะหลายๆคนมีเกณฑ์ที่ได้พบรักนะคะระหว่างที่เราเดินทางไปท่องเที่ยวที่ใดที่หนึ่งเกิดไปเจอคนที่ถูกใจระหว่างการเดินทางหรือว่าพบรักในที่ทำงานไปตกหลุมรักกับคนในที่ทำงานเดียวกันนะคะหรือว่าอาจจะไปเจอกันนะคะระหว่างที่เราไปงานเลี้ยงสังสรรค์งานเฉลิมฉลองงานปาร์ตี้ก็ได้นะคะการได้เจอเขาหรือเธอคนนี้ไม่ใช่สิ่งที่บังเอิญนะทุกสิ่งทุกอย่างได้ถูกกำหนดเอาไว้หมดแล้วโดยกฎของจักรวาลนะคะไพ่ Ace of Cups หมายถึงการพบรักที่ถูกใจนะคะเป็นรักแรกพบเราจะมีความรู้สึกนะคะถูกตาต้องใจคนคนนี้เหลือเกินนะเหมือนกับเป็นคนที่เรารอคอยมาตั้งนานแล้วประทับใจเขามากเหลือเกินไม่ใช่เฉพาะตัวเราที่มีความรู้สึกแบบนี้นะคะคนคนนั้นก็มีความรู้สึกไม่ได้แตกต่างจากตัวเราเลยไพ่ The Empress เป็นตัวแทนของความรักที่ดีนะคะถ้าเพื่อนๆเป็นผู้ชายหมายถึงนะคะ ดวงนารีอุปถัมภ์นะคะนอกจากนะคะเธอคนนี้จะเป็นคนที่นะคะมีรูปร่างหน้าตาดีนะคะหน้าที่การงานดีนะคะฐานะดีแล้วนะคะนิสัยก็ยังดีด้วยเป็นคนที่น่ารักเอาอกเอาใจเก่งนะคะเวลาเราอยู่ด้วยแล้วก็จะมีแต่ความสบายอกสบายใจแต่เธอคนนี้นะอาจจะเป็นคนที่คิดมากแล้วก็ขี้ใจน้อยสักนิดหนึ่งแต่ถ้าเพื่อนๆนะคะเป็นผู้หญิงน่ะไพ่ใบนี้นะคะ หมายถึงได้คู่อุปถัมภ์นะคะ คนคนนี้เพียบพร้อมไปด้วยนะคะ ฐานะนะคะยศถาบรรดาศักดิ์ทำให้ชีวิตของเรานั้นมีความสุขสบายมากขึ้น ดวงใครจะได้เป็นคุณหญิงคุณนายนะคะ ก็คือไพ่ใบนี้แหละนะคะ ถ้าถามว่าพบรักกับชาวต่างชาติได้ไหม มีโอกาสสูงเลยนะคะ จะพบรักนะคะกับชาวต่างเชื้อชาติต่างศาสนานะคะ ทางโลกออนไลน์หรือว่าไปตกหลุมรักกับคนในเครื่องแบบที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ค่อนข้างสูงก็ได้นะคะ เข้ามานะคะช่วยเหลือสนับสนุนทำให้ชีวิตของเรานั้นมีความอุดมสมบูรณ์ มีความสุขสบายมากขึ้นนั่นเอง คนที่เรามีโอกาสตกหลุมรักด้วยนะคะ จะโดดเด่นไปนะคะคนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์นะคะวันพุธ วันศุกร์ หรือว่าเป็นชาวราศีกรกฎ ราศีพิจิกนะคะ ราศีมีนนะคะ เป็นชาวราศีพฤษภก็ได้นะคะ แต่ดูโดยรวมแล้วพลังงานขึ้นมาค่อนข้างดีนะ แต่ในช่วงที่ผ่านมาหลายๆคนมีปัญหาในเรื่องของความรักนะคะ หลายๆคนอกหักผิดหวังมาเนี่ยนะคะไพ่สี่ดาบบางคนเป็นโสดมาในระยะเวลาอันยาวนานนะคะ เหมือนกับไปเจอในเรื่องของนะคะความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยจะมีคุณภาพสักเท่าไหร่แล้วทำให้เรามีความรู้สึกเข็ดนะคะ กลัว แต่ในช่วงเดือนนี้ลองเปิดใจดูนะ Give your relationship a chance เนี่ยแต่มีพลังงานบางสิ่งบางอย่างเข้ามาแทรกเนี่ยเจ้า Give your relationship a chance เนี่ยแม่มดน้อยจะมองเป็นใน2กรณี ถ้าใครที่เป็นโสดมานานแสนนาน ไปเจอในเรื่องของความรักที่ร้ายๆมาก่อนแล้วไม่กล้าเปิดใจ Give your relationship a chance ขึ้นมาเนี่ยจักรวาลบอกว่าเปิดใจเถอะนะคะ ให้โอกาสตัวเองได้รักนะคะ แล้วก็นะคะได้รับรักจากใครสักคนเนี่ยนะคะ อยากให้เปิดโอกาสให้กับตัวเองด้วยนะคะ เมื่อจักรวาลเปิดโอกาสให้กับเราแล้วนะคะ เราไม่เปิดโอกาสให้กับตัวเราเอง เราก็ไม่มีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่นะ แต่อีกพลังงานหนึ่งเนี่ยเจ้า Give Your Relationship a Chance เข้ามาเนี่ย Separation เข้ามาเนี่ย นะคะ5เหรียญเข้ามาเนี่ยแม่มดน้อยมองว่านะคะจะมีโอกาสสูงเลยที่ผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารของแม่มดน้อยอีกบางส่วน อาจจะได้รับการติดต่อกลับมานะคะจากอดีตคนรักเก่านะคะอดีตคนรักเก่าคู่กรณีของเรานั่นแหละนะคะจู่ๆก็ติดต่อกลับมาโดยที่เราไม่ได้ทันตั้งตัวด้วยสินะคะบางครั้งรัก ใหม่ก็เจอแล้วนะคะคนรักเก่านะคะก็ย้อนกลับเข้ามาอีกนะคะทำให้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารมีโอกาสเป็นผู้เลือกในเรื่องของความรักแล้วแหละนะคะจักรวาลเปิดโอกาสให้กับเราเป็นผู้เลือกแล้วนะคะก็ตัดสินใจเลือกคนที่เราคิดว่านะคะเหมาะสมแล้วก็คู่ควรนะคะกับตัวเราที่สุดนะคะอยู่กับใครแล้วมีความสุขนะคะก็อยู่กับคนนั้นตัดสินใจเลือกคนคนนั้นนั่นแหละแม่มดน้อยขอเป็นกำลังใจให้นะคะผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารทุกคนมีความสุขขอให้สมหวังในทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรารถนาถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดแม่มดน้อยก็ขออภัยด้วยแต่ถ้าชอบคลิปของแม่มดน้อยรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่มดน้อยทำคลิปต่อๆไปวันนี้ไปแล้วนะสวัสดีค่ะ